ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะมาตรวจท้องงัวครับ อันนี้คืออุปกรณ์อัลตราซาวด์วัว ก็จะมีเจล มีเครื่อง มีถุงมือครับ จะมาตรวจงัว พอดีเพิ่นมีซองอยู่ เลยบ่ได้เอาซองอยู่รถลงครับ แม่ขาวเล่นี่บ่ครับ แม่นี่ครับ สิตรวจท้อง สมได้จักมื้อแล้วครับ
ไอ้สองรอบ ไปสองรอบครับ
สองรอบ 40 มื้อเนาะ
ครับ 40 ไป รอบที่สองมันก็วันที่ 5 นี่มันก็สามรอบแล้ว
โอ้ ครับ ถ่างัวเข้าซองกันครับ หลังจากที่วัวเข้าซองเรียบร้อย เปิดเครื่อง ไปถือกล้องให้ผมเลยครับ ตรวจท้อง อายุครรภ์ 50 มื้อเด้อครับ ไม่ท้องครับ
บ่ท้อง
ไม่มีครับ
แต่บ่ขึ้นเลยเนาะ งัวเนาะ
นี่แหละครับ ผลของการสมแล้วต้องตรวจท้องให้เร็วที่สุดครับ อันนี้ 50 มื้อนี่ เครื่องนี่ 40 มื้อตรวจได้ แต่ว่าอันนี้ได้ 50 มื้อ
แม่นนะ
แต่ยังบ่เห็นครับ บ่มี ผ่านไปสองรอบกับ 10 มื้อครับ ไม่ท้องครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาตรวจท้องแม่นี่ครับ อายุครรภ์ 50 วันครับ แม่นี่ ตรวจท้องเด้อ นี่ละ ก็ล้วงก่อนครับ ล้วงทองคำเพิ่นออกก่อน ท้อง 50 วันครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อื้อหือ แม่นี่ท้องเด้อครับ ท้อง 100% ครับ นี่แม่ที่เพิ่นท้องแล้ว ท้องชัวร์ครับ ดอกเดียวติด ท้องแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง